รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กว่าร้อยประเทศ แปด องค์กรนานาชาติ บนพื้นที่กว่า สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร ถูกเนรมิตให้เป็นมหกรรมนานาชาติที่มีความอลังการและน่าสนใจระดับโลกแห่งปี ริมทะเลเมือง Yeosu สาธารณรัฐเกาหลี
เครื่องปรับอากาศไดกิน Everywhere with you คอนโดยูนิไลท์สาม ประชาชื่น บางซื่อ
ขบคมเซียนวันนี้พบกับการแสดงแสนยานุภาพระดับโลกกับ Yeosu International Exposition สองพันสิบสอง อีกครั้งกับความภูมิใจของประเทศไทยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าร่วมนับตั้งแต่ครั้งแรก ต่อเนื่องเรื่อยมาจวบจนครั้งนี้ที่ทุก pavilion อยู่ภายใต้แนวคิดเดียวกันคือ The Living Ocean and Coast เพื่อเป็นเวทีในการแสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ระหว่างนานาประเทศ เพื่อพัฒนาทรัพยากรทะเลและชายฝั่งโลกให้ยั่งยืนต่อไป ภายในงานถูกแบ่งเป็น แปด โซนใหญ่ ประกอบไปด้วย Theme Pavilion อาคารของเกาหลีที่ตั้งอยู่บนผิวน้ำทะเล นำทุกท่านไปสู่มหาสมุทรแห่งอนาคต International Pavilion ที่ถูกออกแบบเป็นคลื่นขนาดยักษ์ รวบรวมนิทรรศการของทุกชาติไว้อย่างลงตัว Korea Pavilion ที่สะท้อนวิสัยทัศน์และเอกลักษณ์อันกลมกลืนกับท้องทะเล The Big O พื้นที่ลานกิจกรรมริมทะเลขนาดใหญ่ที่สุด Expo Digital Gallery อุโมงค์แสดงนิทรรศการที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งแรกของโลก และ Sky Tower อาคารสูงที่สุดเพื่อชมทัศนียภาพของเมือง Yeosu และครั้งนี้พิธีกรของเราเดินทางมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษที่มีความสนใจและผูกพันกับท้องทะเลมายาวนาน คุณภูริ หิรัญพฤกษ์ เพื่อค้นหาความแตกต่างของแต่ละประเทศ ที่ต่างมีวิวัฒนาการในการพัฒนาทะเลและชายฝั่งที่แตกต่างกันออกไป ประเดิม pavilion แรกกันที่นี่เลยครับ Thailand Pavilion ที่มีความโดดเด่นติดอันดับ top three เลยทีเดียว และผู้ที่จะให้ข้อมูลกับขบคมเซียนได้ดีที่สุด ก็คือคุณเกรียงกานต์ กาญจนะโภคิน ผู้สร้างสรรค์ Thailand Pavilion แห่งนี้ พร้อมตั้งเป้าหมายให้ที่นี่ ติดตามผู้ชมทั่วโลก จนติดอันดับหนึ่งในสาม pavilion ยอดนิยมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
พี่หมอกสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมผมถึงนี่เลย
โอ้โหเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้สถานที่แห่งนี้นี่เป็นเฮี้ยนเตียนไม่มีอะไรเลยเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับที่เรียกว่ามาสร้างใหม่ที่นี่ทั้งหมดเลย
นี่เนรมิตกันขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ครับสเกล
ถามพี่หมอกเลยครับผมเนี่ยเป็นคนไม่เคยไป World Expo เลยเคยแต่ได้ยินชื่อมาคุณก้องอาจจะเคยได้ไปที่
ครับผม
ครับ
เซี่ยงไฮ้มาบ้าง
นะฮะ
ไอ้ World Expo นี่มันทำขึ้นมาจัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
จริงๆถ้าย้อนไปเนี่ยคือหนึ่งร้อยสี่สิบปีที่แล้วนะครับที่
หนึ่งร้อยสี่สิบปี
มี World Expo เกิดขึ้นมาเนี่ยเอาง่ายๆฮะถ้าแบบพูดแล้วให้คนไทยรู้จักดีว่าอย่างหอไอเฟลเนี่ยที่สร้างมาเป็นร้อยปีเนี่ย
ครับ
อันนั้นเกิดเพราะว่ามี World Expo จัดที่ปารีส
เป็น
อ๋อ
แล้ว
เหมือนแลนด์มาร์คให้เขาเห็นว่าเอ้ยมี World Expo ตอนนี้นะจัด
ใช่ฮะ
เพื่อ
ใช่ครับผม
ขึ้นมา
เพื่อแสดงแสนยานุภาพของแต่ละประเทศต่างๆว่าแต่ก่อนนี้การสื่อสารอาจจะไม่ทันสมัยในทุกวันนี้
ใช่ครับ
ครับ
อ่าฮะ
จะได้บอกว่าแต่ละประเทศมีอะไรบ้าง
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็แปลงไปเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ประเทศนะฮะ
ครับ
สร้างสัญลักษณ์ว่าเออประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมีความก้าวหน้ามีศิลปวัฒนธรรมยังไง
ครับ
ครับ
มาโชว์กันใน World Expo
และไทยแลนด์แดนสยามของเรานี่มีโอกาสเข้าร่วมกับ
นะครับ
World Expo เนี่ยตั้งแต่สมัยไหนครับ
โอ้โหตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
รัชกาลที่สี่
ใช่ฮะ
มายุคสมัยนี้แต่ละชาติเข้าร่วมกันมากน้อยเพียงใดครับ
ครับผม ก็
เอาปีนี้เลยครับครั้งนี้เลยดีกว่า
สำหรับปีนี้จริงๆที่เข้ามาร่วมทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เอ่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ครับ
pavilion เรื่องเกือบเดือน
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยแต่ละแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยแต่ละงานเนี่ยมันจะมีคอนเซปต์แล้วก็มีธีมที่มันแตกต่างกันไหมครับว่าเราจะมาโชว์อะไรวันนี้เราจะโชว์เรื่องนี้
ใช่ครับ คือแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีธีมขึ้นมาอย่างเนี้ยฮะอย่างปีคราวนี้เป็น
ครับ
Living Ocean and Coast คือเนื่องจาก Yeosu เนี่ยเขาอยู่ติดทะเล
ครับ
เขาก็เลยเอาธีมเรื่องเกี่ยวกับ Ocean เรื่องเกี่ยวกับทะเลเรื่องการใช้ชีวิตอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นสังเกตดูเลยครับ
ครับ
ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่บนเนี้ย
ก็จะมีอิงอิงไปทางทะเลห่น่อยๆทะเลเลยละ
จะ ใช ครับเป็นไม่ไม่อิงหรอกครับทะเลเลยนะทะเลเลยนะครับ
ครับ
ครับเพราะอย่างนั้นทั้งหนึ่งร้อยสิบประเทศเนี่ยก็จะต้องดำเนินการ
นะฮะ
present เรื่องราวของประเทศแล้วก็อิงกับธีมก็คือเรื่องเกี่ยวกับทะเล
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลที่จะมาทำ
ครับ
แล้วอย่างของ pavilion ของเมืองไทยปีนี้เป็นยังไงฮะ
ก็ชื่อธีมจะยาวมากเลยนะฮะ
ครับ
Color of Diversity นะครับ Capacity of Thailand
แล้วคอนเซปต์ของไทย pavilion ในปีนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับวิธีเราที่เรา present ให้กับคนที่นี่เขาได้รู้จักประเทศไทยของเราเนี่ยยังไงครับ
ก็เราพูดถึงเรื่องของสีสันแห่งความหลากหลายของประเทศไทย
ครับ
นะครับที่เรามีความแตกต่างเรามีทั้งศิลปวัฒนธรรมเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายนะครับที่เราเอามาโชว์ให้กับชาวโลก
ครับ ครับ ชาวโลก
โดยเฉพาะชาวเกาหลีนะครับที่เป็นพลเมืองคนส่วนใหญ่ที่จะมาได้
ครับ
มันได้ได้เข้ามาชมงานนะครับโดยที่เราเอาเรื่องราวของวรรณคดีไทย
ครับ ครับ
นะครับก็คือพระอภัยมณีนะครับโดยที่เราเพลงของเราก็มีสุดสาครกับม้านิลมังกร
ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับทะเลอยู่แล้ว
ใช่ครับเอามันเป็นตัวเล่าเรื่องคนจะได้จำได้เพราะว่าพอธีมมันเป็นทะเลเนี่ยเราก็คาดเดาว่าทุกชาติเนี่ยเขาเอาเรื่องของทะเลมาเล่นหมด
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นจะจะทำไงให้เขาจำประเทศไทยได้เราก็เอาเรื่องของทะเลอันเนี้ยเอาเรื่องของม้านิลมังกรเรื่องของพระอภัยมณีนำเป็นตัวเล่าเรื่อง
ครับ ฮะ
ในร้อยกว่า pavilion เนี่ยเราติดหนึ่งในห้าเลย
หนึ่งในสามแล้วครับของเรา
หนึ่งในสามโอ้โหมีวันหนึ่งมีคนเข้าชมประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งในสาม ก็ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเข้ามางานนะครับก็เลเซว่าประมาณประมาณหมื่นกว่าคน
ผมว่าในแง่คนมาก็คุ้มค่ามากนะครับเหมือนกับว่ามาเที่ยวที่เนี่ยหนึ่งวันเนี่ยเหมือนกับได้ไปท่องเที่ยวทั่วโลกหมดเลยร้อยกว่าประเทศ
ใช่ครับคุ้มคุ้มคุ้มมากครับคุ้มมากเจ้าจริงๆก็อยากจะให้จริงๆเรากำลังบิดเป็นเจ้าภาพนะฮะ World Expo สองพันยี่สิบ นะครับก็
ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทยที่จังหวัดอยุธยานะฮะก็อยากให้คนไทยเนี่ยรวมพลังใจ
ช่วยส่งส่งกำลังใจกัน
ใช่ฮะเพื่อที่ให้เรา
ผลดีจากการที่เราได้จัด World Expo มันจะมีอะไรตามมาบ้างครับ
แน่นอนเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
คิดถึงว่าอย่างตอนที่เราไปทำ World Expo เนี่ยที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับเราสเกลนั้นนะครับไม่ใช่ใหญ่กันที่นี่
ครับ ครับ อ๋อคือเราจัดใหญ่เลย
ใช่ฮะซึ่งผมว่าลงทุนกันที่นั่นเนี่ยเป็นเป็นหลายๆหมื่นล้านนะฮะที่
ครับ ก็คือเม็ดเงินก็เข้าไปหมุนอยู่ที่อยุธยาหลายหมื่นล้านหมุน่ไปหมุนมาอยู่ตรงนั้น
ใช ใช่
คิดเล่นๆนะเอาไปแค่ร้อยกว่า pavilion ร้อยกว่าประเทศนะครับประเทศหนึ่งทำประมาณ ห้าพัน ล้านโอ้โหตลาดคนใหญ่มาก organizer ไทยนี่
ตายเลย
ทำกันทั้งประเทศ
ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีถ้าเผื่อเราได้เป็นเจ้าภาพเราก็ต้องร่วมกันส่งแรงใจกัน
ครับ
Thailand Pavilion หรืออาคารศาลาไทยของเรา อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยเริ่มต้นที่ห้องแรกด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวของหุ่นยนต์นางเงือก ที่เคลื่อนไหวเสมือนมนุษย์ เพื่อบอกเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและเกาหลี ผ่านจอภาพพิเศษ
이 배가 과거에 태국과의 외교 관계를 수립하기 위해 보내진 바로 그 배라는 걸 알아냈단다.
และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ประเทศไทยใส่ใจทุ่มเทก็คือ ภาพความงดงามของท้องทะเลไทย ทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย ที่จัดแสดงทั้งหมดถูกถ่ายทำขึ้นใหม่ โดยช่างภาพชั้นนำของเมืองไทยถึง เจ็ด คนเลยล่ะครับ ช่วงหน้าพบกับพาวิเลียนจากนานาประเทศที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ในการอนุรักษ์ท้องทะเลและชายฝั่งของโลก ซึ่งแต่ละที่ก็มีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไป จะมีอะไรบ้าง ติดตามช่วงหน้าครับ
Life has no limit ชีวิตไม่มีลิมิต เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ได้พบกับ Thailand Pavilion กันไปแล้ว ขบคมเซียนจะพาไปดู pavilion จากนานาประเทศกันครับว่าจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันอย่างไร และกว่าร้อย pavilion ที่ตั้งอยู่ จุดหมายแรกที่ไปคือ Korea Pavilion อาคารประหยัดพลังงาน โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลายแทกึกบนธงชาติเกาหลี และผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของ pavilion แห่งนี้ก็คือคุณอิมจองจู Director of Korea Pavilion แห่งนี้ครับ
아, 안녕하세 요.
안녕하세 요
어서 오세요. 반갑습 니다. 반갑습니다.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Concept of Korean Pavilions.
Okay.
So this building is made from um, the original Korean traditional
Uh-huh.
emblem of Taeguk,
Uh-huh.
which is the red and blue emblem.
The the uh-huh.
And also this building is made of eco-friendly energy, for example, the hydrogen energy and also the sun sunlight
Uh-huh. Sunlight, uh, the the solar system.
energy. Yeah, yeah, the solar system.
Uh-huh. Mm-hmm.
So um, we wanted to make eco-friendly, and also that has the concept of Korean traditional, um,
Uh, architecture.
look. Yeah.
ภายในประกอบด้วยสองส่วนที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของคนเกาหลีที่มีต่อท้องทะเล และไฮไลท์คือเทคนิคการฉายภาพลงบนโดมขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อบอกเรื่องราวความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีอันล้ำสมัยของเกาหลีที่มีส่วนช่วยเหลือไปยังภูมิภาคอื่นทั่วโลก และ pavilion ต่อไปไม่ได้มีความโดดเด่นเพียงแค่การถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าสนใจในท้องทะเลเท่านั้น แต่สะท้อนถึงการปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ของโลกใต้น้ำ ภายใต้คอนเซปต์ Seavolution ที่นี่ครับ German Pavilion
Uh, well, it's one of our uh, exhibition rooms. We um, show visitors from the coast to the bottom of the sea. We um, bring the visitors to the first exhibition room, starting in the coast, and then the other exhibition rooms uh, will follow. So we start our journey at the coast, and uh, here in this exhibition room, uh, we show the visitors a um, lot of projects about uh, coastal topics.
เยอรมัน Pavilion ได้ชื่อว่าลงทุนมากที่สุดถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เพื่อจำลองชายฝั่งทางทะเล และการศึกษาวิจัยของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ท้องทะเล ซึ่งถือว่าเป็นขุมทรัพย์ที่เรานำมาใช้ประโยชน์ได้ในโลกอนาคต พร้อมความตื่นตาตื่นใจบนยานจำลองขนาดใหญ่ ที่บรรจุผู้คนดำดิ่งสู่โลกใต้น้ำเพื่อให้พบกับความเปลี่ยนแปลงของท้องทะเลในโลกอีก สามสิบ ปีข้างหน้าครับ Pavilion ที่ตั้งคำถามให้กับผู้ชมกว่า แปด ล้านคน ได้รู้สึกถึงความสำคัญของท้องทะเล พร้อมให้ข้อคิดว่าแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างของน้ำในโลกนี้ มาจากมือของมนุษย์นั่นเอง ภายใต้คอนเซปต์ The Source is in your hands และที่นี่ Swiss Pavilion
คุณภูริครับคุณคุณภูริเคยไปสวิสกี่ครั้งครับ
ครับผม ไม่เคยครับ
งั้นผมพาคุณมาสวิสครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับคุณมาติน่า
Nice to meet you.
Yeah.
Nice to meet you.
Hello, my name is Puri. Nice to meet you.
ครับ
Welcome at our Swiss Pavilion.
And the concept of this uh, World Expo in this year.
Our topic of the pavilion is the source, it's in your hands.
Uh-huh.
We actually show the importance of Switzerland's water and how we purify water and how we take care about the water.
อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ แท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ขุดมา เพื่อทำการศึกษาวิจัยถึงสภาวะที่เปลี่ยนไปของโลกในแต่ละปี ซึ่งอายุของน้ำแข็งแท่งนี้ พอๆกับอายุของผืนแผ่นดินเกาหลีเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่ง pavilion ที่ฮอตไม่แพ้ประเทศบ้านเราในภูมิภาคเอเชีย ที่จัดการความแตกต่างภายในประเทศให้ลงตัวได้อย่างเหมาะสมที่สุด และนำมาเป็นจุดขาย City of Contrast นี้คือคอนเซปต์ของสิงคโปร์ Pavilion ครับ
Hi คุณแจสมิน
Welcome to Singapore Pavilion.
Jasmine, nice to meet you. I'm Puri.
Hi, nice to
Yeah, actually, we are neighbor country.
Oh, yes, we are. <laughs>
Yeah. <laughs> So, what is the concept of the Singapore Pavilion?
Uh, the concept is actually, the theme is actually called Paradoxity, City of Contrast.
Uh-huh.
Yes, so we are trying to tell the story of how Singapore has intricately tried to balance urban development together with economic um, growth, together with environmental protection and sustainable development.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
โดยภายใน pavilion ถูกแบ่งเป็นสัดส่วน เริ่มจากห้องแรกที่อธิบายถึงเมืองที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าทันสมัย แต่ยังคงใส่ใจสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะที่ล้นเกาะ โดยนำมาผ่านกระบวนการต่างๆ จนก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง นี่คือการจัดการประเทศที่ดีเยี่ยมของสิงคโปร์ Pavilion ครับ ช่วงหน้าพบกับสเปน Pavilion ประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีการดีไซน์ที่สวยที่สุดในยุโรป ห้ามพลาด
ทาวน์อเวนิว ทาวน์เฮาส์ใหม่จากแสนสิริ
การแสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์และตัวตนของแต่ละประเทศ ยังคงสร้างความประทับใจ ต่อสายตาผู้ชมกว่า แปด ล้านคู่ และที่สเปน pavilion ถือเป็นหนึ่งใน pavilion ที่มีเนื้อหาเข้มข้นที่สุด ตั้งแต่การเดินเรือสำรวจโลกครั้งยิ่งใหญ่ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักทวีปอเมริกา ตลอดจนการนำเอาน้ำทะเลจากทั่วทุกมุมโลกกว่า เจ็ดหมื่น แห่ง มาศึกษาวิจัย และนำมาให้ชมที่งานนี้กว่า หกร้อย แห่งครับ พร้อมเทคนิค mapping ที่ฉายภาพเรื่องราวต่างๆ ผ่านระบบมัลติมีเดียลงบนก้นขวดแก้ว น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ
Hola
Hola ไทยขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
Bienvenidos, bienvenidos al Pabellón de España.
Oh, a lot.
Most welcome to the Spanish Pavilion.
Thank you.
Yeah.
So the, it's like the concept of uh, the pavilion is like the to tell the story about the Spain explore the world, the ocean from the history to the present.
Yes, we want to tell uh, our history as explorers, but also we want to show that Spain is a modern country in uh, uh, oceanographic exploration, research. And that's why we show the modern, the recent Malaspina expedition, two hundred years after the historic expedition at the end of the eighteenth century. Uh, we did a trip with a Spanish uh, oceanographic vessel, Hesperides, circumnavigating the world and taking more than seventy thousand samples of water from all the oceans around the world. And these samples, some of them you can see them in our pavilion, will serve as a database uh, for researchers and uh-huh. scientists from all over the world to study, mm, well, mainly the impact of climate change in our oceans.
How many show inside?
Well, we have six hundred forty bottles of these uh, uh, samples of water, uh, all of them um, showing the uh, geographic location, the uh-huh. geographic coordinates, and the name of the, the city or the, or the port uh, closer to the place where these uh, samples were taken.
สุดยอดมากๆครับ คุณก้องมองมาทุกที่เลยนะครับ
โอ้โห
คุณเห็นไหมครับ คนเต็มไปหมด
ครับ
ผมนึกว่าผมอยู่ดิสนีย์แลนด์
ขอว่าที่นี่เขาว่าจะมีคนมานับสิบล้านคนนะครับมาที่
อ่าฮะ ที่นี่ก็คือ Expo International Expo
ยอชู Intetnational
ยอชู นี่เขาบอกว่ามันมี pavilion ของต่างชาตินี่เต็มไปหมดเลยนะคุณ
ครับประเทศต่างๆเนี่ยเขามาแสดงแสนยานุภาพกันประมาณ
อ่า
ร้อยกว่า pavilion ด้วยกัน
ใช่
แต่นอกจากนั้นก็จะมีองค์กรเอกชนหรือ
ครับ
แบรนด์ของเกาหลีเนี่ยที่นี่
ครับ
มีความภูมิใจครับนำเสนอลอตเต้
ครับ
Lotte is a rising Asian global company right now.
Uh-huh.
We have Lotte Hotel, Lotte Amusement Park, Lotte Department Store, Lotte Mart, and Lotte Cinema, and many more.
Uh-huh. Yeah.
And so we're going on a journey to a world called Lotte Fantasia, where
Lucky Fantasia.
all of Lotte's, where Lotte's, all of Lotte's businesses are in one place together.
All right.
Mm-hmm. And so we'll start the trip.